กฎแห่งกรรม เรื่อง ยอดกัลยาณมิตร ผลแห่งการชักชวนผู้คนมารู้จักพระรัตนตรัย การสร้างบารมีเป็นงานอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ และของพวกเราทุกๆคนอีกด้วย ที่จะต้องทำกันต่อต่อไป จนกว่าจะบรรลุจุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมะ ในระหว่างทางนั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์กำลังใจ บางปัญหา อาจแก้ไขได้ บางปัญหาก็รอคอยการแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ถ้าใจสงบก็จะพบทางออก เพราะใจที่สงบจะเกิดปัญญารู้แจ้ง เป็นปัญญาความรอบรู้อันบริสุทธิ์ที่จะทำให้ตัวเราและสรรพสัตว์ทั้งหลาย หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน การหมั่นฝึกฝนใจให้สงบนิ่งอยู่ภายใน จะทำให้เรานั้นเกิดปัญญาที่จะพิชิตปัญหา เราจะเข้าใจและรู้ไปถึงต้นแหล่งที่มาของปัญหานั้นๆ พร้อมกับรู้วิธีการที่จะแก้ไข ดังนั้นการเจริญภาวนา จึงเป็นกรณียกิจสำคัญ ที่เราควรจะขาดไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า หากว่าบุคคลจะพึงทำบุญไซ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ คำสอนในพระพุทธศาสนา เป็นนิยานิกธรรม สามารถนำพาผู้ปฏิบัติให้หลุดพ้นจากความทุกข์ เข้าถึงเอกันตบรมสุขอย่างแท้จริงได้ ถ้าหากว่าเราปรารถนาความสุขและความสำเร็จ ก็ต้องประกอบเหตุแห่งความสำเร็จนั้น ซึ่งเริ่มต้นจากการสั่งสมบุญนั่นเอง บุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตนี้ เมื่อบุญก่อตัวขึ้น จะเป็นดวงใสสว่างติดแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายของมนุษย์เราทุกคน จะคอยประคับประคองและสนับสนุนให้เรานั้นสมความปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้ สิ่งนี้พิสูจน์ได้ด้วยการที่ฝึกใจให้หยุดนิ่งในตำแหน่งที่ถูกต้อง คือที่ศูนย์กลางกาย เมื่อถึงคราวบุญส่งผลจะทำให้สมบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญ แม้กระทั่งความสุข เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตกระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนว่าเมื่อจะทำบุญ ควรทำให้เต็มที่เต็มกำลังสุดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นบุญที่เกิดจากการทำทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา หรือบุญอะไรก็ตามที แต่ต้องฝึกตั้งผังแห่งความสำเร็จ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริง ไม่ใช่ทำทำไปแล้วก็หยุดหยุดไป มีอารมณ์เมื่อไหร่ก็ค่อยมาทำ หรือนึกไม่อยากทำก็ไม่ทำ ถ้าคิดอย่างนี้แสดงว่าบารมียังอ่อนอยู่ ต้องทำบ่อยๆทำให้ต่อเนื่อง จงคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรบุญในตัวของเรานี้จะเพิ่มพูนมากขึ้น จะได้กลั่นเป็นดวงบุญ จากดวงบุญก็เป็นดวงบารมีเป็นรัศมีเป็นกำลังเป็นฤทธิ์ สิทธิอำนาจเฉียบขาด นึกคิดสิ่งใดก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ถ้าคิดได้อย่างนี้ เรียกว่ามีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ แม้เทวดาก็อนุโมทนาสาธุการด้วย ต้องคิดบ่อยๆทำบ่อยๆ ทำไปจนกว่าบุญบารมีในตัวจะเต็มเปี่ยม ปัจจุบันนี้มีหลายท่านกำลังสวมหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ทำหน้าที่เป็นยอดนักสร้างบุญบารมี ผู้มีจิตใจสูงส่ง ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชักชวนคนให้มาฟังธรรมะ ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา โดยไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น การทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรนี้ จึงเป็นหน้าที่อันทรงเกียรติและจะเป็นเกียรติประวัติชีวิตอันงดงาม เมื่อใดที่เราสามารถทำใจหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อันงดงามของตัวเองได้เลย ความปลื้มปีติจะบังเกิดขึ้น จะปีติและภาคภูมิใจในตัวเองทีเดียวว่า เราได้ทำสิ่งที่เราทำได้ยาก แต่ก็ทำได้สำเร็จมาแล้ว เหมือนในสมัยพุทธกาล สันตติมหาอมาตย์ได้ฟังธรรมะเพียงบทเดียว ก็สามารถบรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์ ท่านระลึกชาติไปดูว่าได้ทำความดีอะไรไว้ ถึงบรรลุธรรมะได้อย่างง่ายๆชนิดสุขาปฏิปทา ปฏิบัติสะดวกและตรัสรู้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อระลึกชาติไปดูก็ทราบว่า ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสี ท่านบังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ในพันธุมดีนคร เมื่อทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก จึงอยากจะให้มหาชนได้รู้จักสั่งสมบุญข้ามภพข้ามชาติ อยากให้เขามาฟังธรรมะ จะได้มีพระรัตนตรัยภายในเป็นที่พึ่ง คิดแล้วก็ออกจากบ้านด้วยเท้าเปล่า ไม่มีใครชักชวนหรือบังคับ แต่ก็ทำไปเพราะเห็นว่าเป็นบุญสำหรับตัวตนเอง และเป็นประโยชน์ใหญ่ต่อเพื่อนร่วมโลกจึงได้เที่ยวชักชวนมหาชน ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ให้ทำบุญทำกุศลกัน ท่านได้เป่าประกาศว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว ขอพวกท่านได้มาทำบุญทำกุศลกันเถิด จงสมาทานอุโบสถศีลถวายทาน และได้หาโอกาสไปฟังธรรมะกันเถิด รัตนะอย่างอื่นที่ประเสริฐเหมือนกับพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะไม่มีอีกแล้ว ขอท่านทั้งหลายได้ไปสักการะบูชาพระรัตนตรัยกันเถิด พระเจ้าพันธุมะ ผู้เป็นพระพุทธบิดา เมื่อได้ทรงสดับเสียงของเด็กหนุ่มคนนั้น ก็รับสั่งให้เรียกมาเข้าเฝ้าตรัสถามว่า พ่อหนุ่มน้อยเธอเที่ยวทำอะไรหรือ เมื่อทรงทราบว่าเด็กหนุ่มนี้กำลังเดินเที่ยวประกาศคุณของพระรัตนตรัย ชักชวนมหาชนให้สั่งสมบุญกุศล ก็ทรงอนุโมทนาบุญด้วย พระองค์ทรงเห็นว่าการไปทำหน้าที่ทรงเกียรติ อย่างนี้ เดินไปด้วยเท้าเปล่าคงลำบากมาก จึงพระราชทานม้าที่ฝึกมาอย่างดีเป็นยานพาหนะให้ เมื่อเด็กหนุ่มได้รับพระราชทานม้าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ก็เกิดกำลังใจออกทำหน้าที่ทุกวันมิได้ขาด ทั้งยังทำหน้าที่กัลยาณมิตรแผ่กว้างออกไปได้ไกลกว่าเดิมอีก พระราชาทรงทราบว่าหนุ่มน้อยนี้ยังคงทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยความเบิกบานเหมือนเดิม จึงรับสั่งให้มาเฝ้าอีกเป็นครั้งที่สอง ทรงรับสั่งว่า ม้าก็ยังไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีใจสูงส่งอย่างเธอ แล้วก็ทรงพระราชทานรถที่เทียมด้วยม้าสินทบสี่ตัวเป็นพาหนะคู่ใจ จะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น ผลของการทำหน้าที่ชักชวนคนให้ทำความดีในครั้งนั้น ทำให้มีมหาชนทั้งใกล้และไกล ได้พบเส้นทางสายกลาง ได้รู้จักทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา เมื่อได้รับฟังธรรมะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมกันเป็นจำนวนมากมายทีเดียว ส่วนหนุ่มน้อยท่านนี้ ได้รับพระราชทานทรัพย์สมบัติและเครื่องประดับเป็นอันมาก และทรงพระราชทานช้างหนึ่งเชือกเป็นพาหนะใช้ในการสร้างบารมี ท่านได้ประดับเสื้อผ้าอาภรณ์ทุกอย่าง นั่งบนคอช้างทำการป่าวร้องให้มหาชน ได้เห็นคุณค่าของพระรัตนตรัยอยู่นานถึง แปดหมื่น ปี เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ทำให้ได้ไปสู่สุคติสวรรค์ มีวิมานใหญ่โตมโหฬาร รัศมีกายสว่างไสว และที่พิเศษคือมีกลิ่นจันทร์ฟุ้งออกจากกายของท่าน กลิ่นอุบลฟุ้งออกจากปาก มีกลิ่นปากหอมทุกภพทุกชาติ เพราะผลบุญที่ได้ทำหน้าที่ บอกข่าวอันเป็นสิริมงคลเพื่อให้ทุกคนมาได้รับฟังธรรมะ และเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว ภพชาตินี้ทำให้ท่านได้บรรลุธรรมะหมดกิเลสตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างง่ายดาย นี่เป็นตัวอย่างของนักสร้างบารมีในสมัยก่อน ที่ได้อุทิศตนเพื่อสร้างพระศาสนา เป็นประดุจทหารกล้ากองทัพธรรม ย้ำธรรมเถรีให้สรรพสัตว์ได้ตื่นจากความหลับไหล และพบแสงสว่างแห่งธรรมะ ท่านทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราได้ศึกษาเป็นแนวทางกันแล้ว เพราะฉะนั้น เราทุกคนก็ควรจะดำเนินการตามปฏิปทาของท่าน เพื่อบุญบารมีของเราเองและเพื่อสันติสุขอันแท้จริงของมวลมนุษยชาติ บุญควรสั่งสมกันบ่อยๆ เพราะจะเป็นเหตุให้เราประสบความสุขและความสำเร็จในชีวิตนี้ และยังเป็นพลวะปัจจัย ให้เราไปถึงที่สุดแห่งธรรมะได้โดยไม่ยาก เมื่อตัดสินใจเป็นนักรบกองทัพธรรมแล้ว ให้ทุ่มเทกันให้เต็มที่สร้างบารมีให้ชนิดเป็นบุญบันเทิงกัน ทั้งมนุษย์และเทวดาจะได้อนุโมทนาสาธุการโดยทั่วกัน เพราะฉะนั้น ให้ไปชักชวนกันเข้าวัดฟังธรรมะ เพื่อให้เขาได้มารู้จักพระรัตนตรัย และหมั่นทำความดีความบริสุทธิ์ ด้วยการฝึกใจของตนให้หยุดนิ่งให้ได้ทุกๆวัน การที่เราได้ชักชวนคนให้มารู้จักและยึดเอาพระรัตนตรัย จะปลอดภัยข้ามชาติ จะได้เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงกายธรรม มีพระรัตนตรัยภายในเป็นที่พึ่งนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ